สวัสดีครับวันนี้เราจะมาออกกำลังกายบริหารกล้ามเนื้อหน้าท้องครับด้วยการดันลอดงอหยิบ เรามาเริ่มออกกำลังกายกันเลยนะครับเหมือนเดิมครับ Beginner นะครับให้ตามจากฝั่งด้านนี้นะครับส่วน Advanced ก็ให้ตามจากฝั่งด้านนี้ครับว่าแล้วหยิบDUMBBELL หรือว่าขวดน้ำเลยครับมานอน ครับท่าแรก นะครับทิ้งตัวนอนชันเข่าครับ โอเคยกเท้าขึ้นนะครับดันแขนนะครับเหยียดยืดให้DUMBBELLแตะเข่านะครับลดลง นะครับขึ้น แตะแล้วลงดีครับขึ้นมานะครับเวลาที่งอขึ้นนะครับให้ยกสะบักพ้นไหล่พ้นพื้นดีครับขึ้นแตะ ลงขึ้นแตะ ลงใช้DUMBBELLหรือขวดน้ำนะครับแตะเข่าแล้วลงมาดีครับ Beginner ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
Advanced ได้ไหม
ได้ครับ
ดีนะครับไล่แตะมานะครับแล้วลง แตะมา แล้วลงนะครับพยายามดันหลังให้ชิดพื้นไว้นะครับงอตัวพับตัว ขึ้น ลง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 ดีครับ Beginner ตามหน่อยตามหน่อย Advanced เอาหน่อย Advanced มา
เออ
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวขึ้น นิดนึงขึ้น ลง ขึ้น ลง ขึ้น ลงใกล้แล้วใกล้แล้วขึ้น ลงครั้งเดียว คราวนี้เราวางขวดน้ำหรือDUMBBELLนะครับลงไปลูกหนึ่ง ดึงเข่านะครับสลับ นะครับดึงเข่าสลับ ดึงนะครับ ขวดนะครับหรือว่าDUMBBELLนะครับให้จากข้างใน มา ดึงเข่าขึ้น100ขวดดึงเข่าขึ้น100DUMBBELL พร้อมไป ช้าๆขึ้น เวลาขึ้นนะครับพร้อมงอตัว ขึ้น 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 ดีครับนิดเดียวขึ้น ขึ้น ขึ้น มาหน่อยขึ้น มาขึ้นอีกนิดเดียว ขึ้น มาครับขึ้น Beginner เป็นไง
ยังได้อยู่ค่ะ
Advance เป็นไง
ได้ครับ
ขึ้นมาหน่อย Advance นิดนึง Beginner มา โอเคครับสุดท้าย อ้าวท่าต่อไป เตรียม พร้อมนะครับยกขาขึ้นงอเข่าได้นะครับเหยียดยืดมือจะใช้DUMBBELLแตะหาปลายเท้าขึ้น มาขึ้น ขึ้นหน่อยขึ้น เหยียดยืดไปหาปลายเท้า เหยียดยืดไปหาปลายเท้า ขึ้นนิดนึงขึ้น ขึ้นหน่อย มาหน่อย มาอีกนิดนึง มาอีกนิดนึง ไม่หน่อยนึง Advanced เป็นไง
อ๋อได้ครับ
Beginner เป็นไง
ยังไหวอยู่ค่ะ
ขึ้นหน่อยหาไปเท้าหน่อยอีกนิดเดียว ว่า ขึ้นนิดนึงขึ้นนิดนึง ขอ4เที่ยว4 3 2โอเคครับลดเท้าวางลงนะครับคราวนี้เราจะ เอา DUMBBELL หรือว่าขวดน้ำนะครับวางเหนือเข่านะครับเอาขึ้นวางแตะ ลงมา ขึ้นวางแตะ ลงมา ขึ้นวางแตะ ลงมาขึ้นวางแตะ ลงมาดีครับขึ้นหน่อย ลงขึ้นหน่อย ลงขึ้นหน่อย ลงไม่ต้องรีบครับขึ้น ลงมาขึ้นวาง แล้วลงมาขึ้นแต่ที่วางที่เข่า ขึ้น ขึ้น นิดนึงขึ้นเวลาขึ้นหายใจออกนะครับลงหายใจเข้า Beginner เป็นไงครับ
ไหวอยู่ค่ะ
Advanced เป็นไงครับ
ท้องหายไปแล้วครับ
ท้องหายไปแล้วเอาว่า ขึ้นนิดนึง ว่า เอาหน่อย ขอ4เที่ยว ขอ3เที่ยว ขอ2เที่ยว ขอเที่ยวเดียว ว้าวโอเคครับถ้าเราไปครับวางDUMBBELLหรือว่าขวดน้ำนะครับวางไว้ด้านข้างนะครับเราจะลุกขึ้นนะครับเราแค่หยิบพร้อมกันพร้อมนะครับ มาเริ่มขึ้นปึ๊บวางด้านตรงข้ามนะครับลง ขึ้นฮึบนะครับวาง ลง ขึ้นฮึบมาพยายามใช้สองมือ ขึ้นฮึบมา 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 นิดนึงขึ้นฮึบมา ขึ้นฮึบมา บิดตัว วาง บิดตัววาง บิดตัววางเอาหน่อย นิดเดียวบิดตัววาง เอาหน่อย บิดตัววาง เอาหน่อย บิดตัว advance เป็นไง
อ่าได้ครับ
Beginner เป็นไง
เออสู้ๆค่ะ
นิดเดียวมา
เออ
สองรอบสุดท้ายสองรอบสุดท้าย รอบเดียวรอบเดียวขึ้น
เออ
ว้าวนั่นละโอเค นะครับเรียบร้อย ลุกขึ้น ว่านะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับการบริหารหน้าท้องในวันนี้